SpotLike by ตีสิบเดย์ครับ
อาจจะเท่นิดนึงนะฮะแต่จริงๆชอบอะไรน่ารักน่ารักครับคุณเก่งนี่เรื่องน่ารักอ่ะคุณเก่งนี่
นั่นไงผมว่าแล้ว ใช่
จะมีความที่แบบ
ใช่
อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยให้แต่ให้มันอยู่ในกรอบ
มันเท่ครับค่ะ มันเท่
<laughs>
โทรศัพท์ครับ รถหูฟังครับ เสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าเงินครับ
เงินคุณเอาเงินไปทำอะไรในกรอบ
เอาไปก่อนมันต้องตอบเร็วอะรอฉันยังรอเธออยู่
I gonna miss you baby
My heart ยัง only you
ในคืนที่นอนหลับตาจินตนาตอนที่เธอกลับมาและขอสัญญา
จินตนาตอนที่เธอกลับมาขอสัญญา
จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหน
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สเตอร์นะครับ ชื่อเฟิร์สครับผม
สวัสดีครับผมเชสเตอร์เฟิร์สเตอร์ครับผม
รอฉันยังรอเธออยู่ My heart ยัง only you ในคืนที่นอนหลับตาจินตนาตอนที่เธอกลับมาขอสัญญา จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนแน่นอน
เป็นไงบ้างกับการกลับมาในซิงเกิลนี้เพลงรอตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าเพลงรอเนี่ยตั้งแต่แบบรู้ว่าจะได้ปล่อยเพลงรอเป็นเพลงที่2แล้ว แล้วพอได้ปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆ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 มากมากมาก
โอเคพอแล้วเพื่อน
ครับ
คืออย่างดวงจันทร์มันก็ dance แต่จริงๆเห็นพวกผมคิ้วเข้มแล้วก็หน้าตาแบบอาจจะเท่นิดนึงนะฮะแต่จริงๆชอบอะไรน่ารักน่ารักครับคุณเก่งนี่เรื่องน่ารักอ่ะคุณเก่งนี่
นั่นไงผมว่าแล้ว
แต่ก็ได้ข่าวว่าเพลงนี้เป็น demo เพลงสุดท้ายแล้วเกือบไม่ได้แบบอยู่ในเพลงที่เราเลือกแล้วใช่ไหมคะ
เราเสนอเพลงนี้กันตั้งแต่แรกแล้วเราไม่ได้เลือกกันพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าตอนนั้นเราฟังเรารู้สึกว่ามันมีเพลงอื่นที่สามารถเอาไปทำได้ก่อนแล้วพอมานั่งฟังเรื่อยๆเนี่ยอยู่ดีๆมันก็แบบเอ้ยมันดีว่ะ
คือพี่แม็กซ์สลันอ่ะเขาเผลอไปเลือกเขาแบบว่าเฮ้ยเฟอร์เตอร์ตอนจริงพี่ว่าเพลงเนี้ยนะมันมีอะไรบางอย่างนะเขาพูดอย่างนี้เราก็เลยแบบ
ใช่ ใช่ใช่ พี่ว่าเพลงนี้มันมีอะไรบางอย่างพี่ว่ามันน่าจะมีกิมมิคบางอย่างที่สามารถทำให้เพลงเราเนี่ยไปได้ดีเลยล่ะ
เสียงแบบนี้เลย
แล้วใช้เวลา15นาทีในการแต่งจริงไหม
จริงครับคือเรากะทำเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับลองดูแต่สรุปมันกลายเป็นเพลงที่แบบ ถูกใจค่ายแล้วก็ถูกใจเฟิร์สด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอมาเป็นเพลงรอเนี่ยมันแตกต่างจากดวงจันทร์ยังไงบ้าง
เพลงรอมันคือเพลงป๊อปแล้วกันครับดวงจันทร์มันเป็นเพลงที่แบบมัน dance หน่อยเนาะซึ่งเพลงรอก็ต่างออกมาจากนั้นเยอะพอสมควรมากๆเหมือนคนละแนวกันเลยครับ
พอมาทำงานเป็นแบบดูโอเนี่ยสนุกไหมแล้วมีเรื่องอะไรที่แบบว่าปั่นๆป่วนๆ
จริงๆผมอยู่กับมันมาเกือบทั้งชีวิตแล้วครับเพราะว่าผมอยู่กับมันมาตั้งแต่7 ขวบ
ใช่ครับผม
เฟิร์สมันก็เซอร์ไพรส์ผมทุกวันนะครับมีเรื่องอะไรก็เซอร์ไพรส์ทุกอย่างไม่ว่าจะแบบเรื่องเจ็บป่วยเรื่องแบบว่าอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับมีเรื่องปั่นๆก็น่าจะเป็น
ครับ อย่าดีกว่า
ด่าดีกว่านะครับ
ไม่ใช่อย่าดีกว่าครับอย่าใช่
อ๋ออย่าดีกว่าโอเค ผมมีหรือเปล่าเรื่องปั่นผมเป็นคนดี
เตอร์ ไม่ค่อยมีเรื่องมันปั่นนะแต่จะเป็นคนที่คิดมากใช่
มันคาดหวังไงคือล่าสุดก็จะเป็นเพลงรอเนี่ยแหละพี่คือพอเป็นคนเขียนเพลงเองแล้วมันแบบมันก็อยากให้เพลงมันแบบคนชอบเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
งั้นพูดถึงเรื่องแบบว่าเพื่อนชอบคิดมากอะไรเงี้ยถ้าพี่ถามถึงแบบว่าข้อดีของเพื่อนเราเนี่ยลองสลับกันพูดหน่อยได้ปะว่าอีกคนหนึ่งข้อดีอะไร
ข้อดีคือเมื่อไหร่ที่ผมขี้เกียจเตอร์จะเป็นคนปลุกไฟขึ้นมาครับเตอร์จะเป็นคนแบบมี energy ส่วนผมก็จะค่อยมีตาม
ของผมก็เมื่อไหร่ที่ผม energy ลดลงอะครับเมื่อไหร่ที่ผมเครียดก็จะมีเฟิร์สเนี่ยแหละครับที่คอยปลุกใจผมให้ผมลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เอา
โอเค
ก๊อปกันครับ
คิดว่าพอเราเป็นศิลปินแล้วเนี่ยมันโตขึ้นยังไงบ้างพัฒนาการเรา
ในการเป็นศิลปินส่วนตัวคิดว่าเราได้ลองทำงานจริงจังแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากเราสองคนที่โอเคเตอร์แต่งเพลงขึ้นมาเฟิร์สทำดนตรีขึ้นมาส่งไปให้ค่ายแล้วเหมือนมีการแบบมันมีหลาย process ครับ
เหมือนเราได้พัฒนาความเป็นแบบ professional ในด้านของการแบบทำอะไรให้มันเรียบร้อยขึ้นนะครับให้มันแบบว่าจริงจังมากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการแต่งเพลงในเรื่องของการร้องเรื่องของการ
ใช่ครับ
dance perform หรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือทางค่ายก็มีส่งให้เราแบบพัฒนาขึ้นเพื่อที่แบบในเพลงต่อไปหรือในอัลบั้มต่อไปเราจะได้แบบเก่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ จะได้ดีขึ้น ใช่เก่งขึ้นสามารถนำสิ่งพวกนี้ไปทำในอนาคตได้ต่อด้วย
เพราะอย่างเฟิร์สเฟิร์สก็จะบอกเสมอว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันหล่ออย่างเดียวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเฟิร์สก็จะบอกว่าต้องเก่งขึ้นด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ผมไม่เคยพูดแบบนั้นครับแต่ว่าถ้าเตอร์พูดผมก็ไม่เถียงอยู่แล้วครับผมหล่อครับ ฟิง
T-pop ในแบบของ FIRZTER เนี่ยนิยาม FIRZTER ว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เตอร์รู้ดีเลยครับ
เอ้าทำไมคุณโยนมาให้ผมอ่ะ
รอเล่น
ห้ามตอบว่าเป็นคนหล่อ
ก็นิยาม <laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อ FIRZTER ก็น่าจะเป็นอย่างชื่อวงเราจะมีตัว C ตัว Z ใช่ไหมครับก็จะเป็น
เออคิดเหมือนกัน
Generation C ครับ
รักอิสระ
ใช่
จะมีความที่แบบ
ใช่
อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยให้แต่ว่าให้มันอยู่ในกรอบแต่ว่าเราก็แบบพยายามให้มันแบบ
ใช่ ใช่
เป็นตัวเองมากที่สุดอะครับแบบว่าเราอยากทำอะไรคือใช้ชีวิตให้เหมือนคนธรรมดาที่แบบ
ใช่ครับ ที่ชอบทำเพลง
ที่ชอบทำเพลง
มันเท่ครับค่ะ มันเท่
<laughs>
ถ้าเกิดว่าเชิญคนที่แบบไม่เคยฟังเพลง FIRZTER เนี่ยถ้าจะขาย FIRZTER เนี่ยขายให้กล้องหน่อย
ถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังเพลง FIRZTER นะครับก็ลองเข้าไปรับชมรับฟังนะครับเพลงล่าสุดมีชื่อว่าเพลงรอนะครับสำหรับใครที่ยังรอคนนั้นอยู่นะครับหรือว่ารอให้เขากลับมาคุณเข้าไปฟังแล้วคุณจะต้องน้ำตาตกแน่นอนครับผม
เอาแล้วขาย FIRZTER ยังไงอะให้คนแบบฟังแบบทุกเพลงของเราอะต้องทำไง
หน้าตาครับ
มีอะไรอย่างอื่นที่เราอยากลองทำอีกไหม
ผมอยากเล่นละครครับแต่ละครที่แบบละครที่มันบูบูที่มันต้องต่อสู้อย่างเงี้ยครับผม
ของผมเหมือนเฟิร์สเลยอะ
เอาอีกแล้วคุณจะเหมือนผมทุกอย่าง
เอาก็จริงผมอยากเล่นเหมือนกันอะคือแต่
ของแท้เนาะ
คือเฟิร์สอะมันอยากเล่นแนวขุนพันธ์แบบบูบูแต่ผมอยากเล่นแนวแบบ period อะพี่อเจ้าอะไรเงี้ย
แล้วทั้งสองคนมีไอดอลอะไรอย่างงี้ไหม
ถ้าไอดอลไทยก็น่าจะเป็นพี่มิวครับสำหรับเฟิร์สเพราะว่าเริ่มทำดนตรีเพราะว่าพี่มิวครับแล้วก็ถ้าต่างประเทศก็น่าจะเป็นจัสตินบีเบอร์ครับ
มิว ส่วนของเต้ยจะเป็นถ้าในไทยจะเป็น Illslick ครับ แล้วก็ถ้าเป็นต่างประเทศจะเป็น Bruno Mars ครับ
ถ้าสมมติซิงเกิลหน้าเนี่ยเลือกได้หนึ่งคอนเซ็ปต์ทั้งคู่อยากจะทำแบบอยากจะทำ MV หรือว่าทำเพลงแบบไหนเอาแบบเวอร์ๆได้เลย
เรามีแล้วครับเรามีแล้วเราทำเสร็จหมดแล้ว5เพลงครับ
เรามีแล้ว แต่ผมคิดว่าเพลงหน้าเราจะไม่เกี่ยวกับดวงจันทร์อวกาศละ
ไม่เกี่ยวละไม่มีละเราจะอยู่บนโลกที่โลกไม่แตกละ
เราจะอยู่บนโลก ใช่ เพราะว่าทั้งสองเพลงเราจะเป็นแบบ
เราจะโลกแตกไปแล้วเราจะไซไฟไปแล้วเพลง2ก็อ่ะตื่นมาพบกับโลกความจริง
ไซไฟโลกแตก โลกแตกไปแล้ว
แล้วกลับมาเป็นโลกได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เพลงสามมันจะไม่เกี่ยวกับสองเพลงแล้วไงเพื่อนเนาะ
ไม่เกี่ยวแล้วครับเพลง3นี่จะบอกให้มันเกี่ยวกับเพื่อน
เกี่ยวกับเพื่อนนะครับ
เพื่อนแล้วกันเพลงเกี่ยวกับ
คนที่อยากแบบเป็นมากกว่าเพื่อนอะแต่สุดท้ายมันก็แบบเป็นไม่ได้อะครับ
ครับ ครับผมใช่ครับ
ก็ต้องมาเป็นเพื่อนคนเดิมครับ
ข้าวครับ
ยังไม่ได้ถาม
อ๋อ ครับผม
เริ่มที่น้องเฟิร์สก่อน
ครับ
เลือกของ5อย่างถ้าต้องติดเกาะกับเชสเตอร์
โทรศัพท์ครับรถหูฟังครับเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าเงินครับ
เงินคุณเอาเงินไปทำอะไรในเกาะ
เอาไปก่อนมันต้องตอบเร็วอะ
เตอร์ถ้าไม่ไปดวงจันทร์จะไปที่ไหน
ไปบ้านเฟิร์สครับ เพราะว่าบ้านเฟิร์สมีทุกอย่างเลยครับ
เฟิร์สกลางวันหรือกลางคืน
กลางวันครับผมชอบบรรยากาศแบบแสงแดดครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาเจอผู้คนนะครับออกไปข้างนอกแล้วเจอผู้คนมันดูสดใสครับ
เออถ้าให้เลือกหนึ่งเพลงที่อยากจะชวนแฟนคลับฟังตอนนี้คือเพลง
รอ Only You เท่านั้นครับ
รอ ตอบด้วยก็ได้ครับอันนี้
รอ Only You เท่านั้นครับแล้วก็อย่าลืมไปเต้น
ครับ
TikTok ให้พวกเราด้วยครับ
ความในใจถึงเพื่อนที่นั่งข้างๆเราตอนนี้คือ
ครับ รักเพื่อนนะครับ
เชสเตอร์ถ้าต้องตั้งฉายาให้เพื่อนหนึ่งฉายา
นกกรงหัวจุกครับ
เสียงนกยูง
อะไรสักอย่างครับพี่ไอเพลงนั้นอ่ะมันเหมือนเลยอ่ะผมเห็นหน้ามันทีไรนึกถึงเพลงนั้นตลอด
ลิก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  ครับผม
โอเคน้องเฟิร์สแล้วเรามีฉายาให้เพื่อนด้วยไหม
เชรคครับเชรคพี่เคยดูไหมครับตัวไอตัวเขียวๆอะ
พี่มันก็เหมือนดองกี้ พี่ดูหน้ามันดีๆจริงๆผมอาจจะเหมือนเทรค
อ่ะพี่ดูพี่ว่ามันเหมือนไหม
โอเค
แต่มันก็เหมือนดองกี้เหมือนกันพี่
เชสเตอร์อันสุดท้ายแล้วรอต่อไปหรือว่าไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้วครับ ไปฟังเพลงพวกเราเท่านั้นครับ ไม่มีคำว่ารอแล้วครับต้องฟังครับมันจะ800,000แล้วเพื่อนโปรโมทหน่อยนะโปรโมทหน่อย
อะไร อ๋อโอเค นี่8 แล้ว
8แล้วเหรอ
8แล้ว
งั้นจะ900,000แล้วครับ เอาให้ถึงล้านครับทุกคน ไม่รอแล้วครับ
เอาละครับผมสามารถติดตามพวกเราได้ที่ FIRZTER Official นะครับแล้วก็ Official White Music ครับแต่ว่าถ้าอยากรู้เนี่ยว่าในเดือนนี้หรือว่าเดือนถัดไปเนี่ยเรามีงานที่ไหนมีอีเวนต์อะไรบ้างก็เข้าไปติดตาม IG ได้ที่ FIRZTER Official เหมือนกันครับผม FIRZTER นะครับก็ฝาก Challenge เพลง Raw Only You ด้วยนะครับผมก็ไปดูกันได้ที่ TikTok นะครับ
Firster_รอ only you ครับผม
ขอบคุณครับ
รอฉันยังรอเธออยู่ I gonna miss you baby My heart ยัง only you ในคืนที่นอนหลับตาจินตนาการที่เธอกลับมาและขอสัญญา จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหน รอ ฉันยังรอเธออยู่ My heart ยัง only You ในคืนที่นอนหลับตา จินตนาตอนที่เธอกลับมาและขอสัญญา จะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนแน่นอน